อ๋อ อยากได้ขวดงั้นเหรอ ไม่บอกแต่แรกล่ะ เอาไป
โถ่เว้ย
คุณคุณ รบกวนช่วยโยนขยะให้ลงถังหน่อยได้ไหมครับ
เอา กูจะโยนยังไงก็เรื่องของกู มึงเป็นพนักงานทำความสะอาดไม่ใช่เหรอ ถ้ากูไม่โยนมึงคงตกงานไปนานแล้ว บ่นอะไรเยอะแยะวะ
ถ้าคุณโยนแบบนี้นี่ลุงคง ต้องกวาดทั้งวันแน่
นั้นมันก็เรื่องของมึง มีหน้าที่ทำความสะอาดก็ทำไปสิ งานยิ่งยุ่งๆอยู่
เอะอะเสียงดังอะไรกัน
พอดีผมกวาดหลายรอบแล้ว แต่เขาก็ยังทิ้งขยะเรี่ยราดอยู่ครับ
เปล่านะครับผู้จัดการ เมื่อกี้ผมทำงานยุ่งๆอยู่ไม่ทันระวังเลยโยนไม่เข้าถังครับ
หน้าที่ลุงอ่ะคือทำความสะอาด ถ้าเขาทำเองได้ จะเอาลุงมาทำไม
ใช่ครับผู้จัดการ ลุงคนนี้ชอบไปคุ้ยขยะเก็บขวดข้างทาง ทำให้ภาพพจน์ของบริษัทเสื่อมเสีย ไล่มันออกไปเลยครับ
ผู้จัดการคะ หนูมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ
อืม ตามผมมาที่ห้องแล้วกัน
แก ดูสิ โทรศัพท์รุ่นนี้ออกใหม่อ่ะ สวยมากเลยแก ฉันอยากได้
แต่เครื่องเนี้ยมันเครื่องละสามสี่หมื่นเลยนะ ฉันว่าคนอย่างแกคงไม่มีปัญญาซื้อหรอก
พ่อ มานี่หน่อยสิ หนูบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามาเก็บขยะพวกนี้ อีกอย่างนะ พ่อรีบลาออกจากบริษัทแล้วไปหางานทำใหม่เลย อยู่ที่นี่หนูอายเขา
พ่อได้ยินว่า ลูกอยากได้โทรศัพท์ พ่อก็เลยเก็บขวด ขายเป็นงานเสริม เพื่อที่จะซื้อโทรศัพท์เป็นของขวัญวันเกิดให้ลูก
เอาบี แค่ไปคุยอะไรกับลุงคนนั้นวะ ไปไปกินข้าวกัน
ตอบเลย กินก่อน คุณเชียง
เฮ้ยลุง มองอะไรวะ
อ้าว นั่นมันลุงบริษัทเรานี่
ยังจะมองอีก ลุงมีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่า มองผมไม่หยุดแบบนั้นอะ
เปล่าเปล่าลุง แค่อยากจะได้ขวดเฉยๆแค่นั้น
อ๋อ อยากได้ขวดงั้นเหรอ ไม่บอกแต่แรกล่ะ คนนี้ใช่ไหม เอาไป
ทำอะไรวะ
เฮ้ยคุณ คุณทำแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่า
มันเป็นพ่อมึงเหรอ ถ้าไม่ใช่ มึงก็อย่ามาเสือก
ไม่เป็นไรนะครับลุง เอาเช็ดชู่เช็ดก่อนครับ เดี๋ยวผมไปเอาขวดบนโต๊ะมาให้นะครับ
เอาลุง อยากได้ขวดเปล่าเหรอ ทางนี้ก็มีนะ มาเอาสิ อุ้ย
อย่าอย่า เพื่อนมองกันใหญ่แล้ว ลูกไม่อายเหรอ
หนูไม่อายแล้วพ่อ หนูขอโทษ หนูไม่อายแล้วค่ะหนูขอโทษ
พ่อไม่เคยโกรธลูกเลยลูก
พ่อ หนูขอโทษ หนูขอโทษที่หนูไม่ยอมรับพ่อต่อหน้าเพื่อนตั้งแต่แรก ต่อจากนี้ไป หนูจะไม่ให้ใครมารังแก หรือมาดูถูกพ่ออีก หนูจะทำหน้าที่ของลูก ให้ดีที่สุดนะคะพ่อ เรากลับบ้านกันเถอะค่ะพ่อ